จั่งใดงามบ่เบิ่ง
โอ้กินข้าวบ่ถือกันอีกเนาะ สบายดีสบายดี
สบายด
สวัสีดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน
กินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เฮามากินข้าวเนาะอยู่นา
แม่น
ตำบักหุ่งปิ้งปลาดุก
กินบารู ปาแน่
อะ
ก่อนเลยหาใส่ข้าวในที่
อาศัยแต่ว่า
มาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาดุกหั่นแหละตัวเฮาจับเอาในกระชังหั่นแหละเนาะ
พีสองเนาะ
<laughs>
อาหารบ้านนาเราเนาะพี่น้องแซ่บๆ ปิ้งปลาดุกปิ้งปลาปิ้งปลาดุกตำบักหุ่ง <laughs>
บรรยากาศดี
ปิ้งไก่ก็มี
นั่งอยู่ห่มไผ่ กับทางหลังเขาเขียวๆ
ตาจิน
ผักก็เก็บเอาในสวนเนาะ ปลูกเองเบิด
ฝนตกเนาะสองมื้อ เมื่อวานนี้ก็มาชุด เมื่อวานนี้กับ
มะกอม
กลางคืนนะ
จังเบ็นมาผัดแดด ประมาณหมอตะเบ็นสิตกผู้คึบมาโดด อะไรก็ยามฝนเออ
ม่วนเขาอยู่ดอกเขาทางหลัง
เบิ่งทางที่เคยเที่ยวหั้นเที่ยวบ่ได้นะ ขี้ตม
ยามยากกับทางมา
แต่หัวปีเด้เนาะ ผักสลัดอยู่ก็แซ่บเด้อ แซ่บบ่ลูก คันปกติคันยามนี่หั้นโอ้ยอยู่บ่ได้เนาะ
ฮ้อน
ร้อนเนาะเฮ้ยเนาะ
ท่านฮอดยามฮ้อนอีหลีดอก เดือน 4 เดือน 5 พู้นยามฮ้อน
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย หิวเนาะ
ตำหมากหุ่งปิ้งปลาดุกมันก็เข้ากันอำลำโลดแหล้ว
เนื้ออ่อนนี่เนาะ แซ่บเด้อ บ่ค่อยได้สู่กินเนาะ โดนๆกินหั้นแหละมันจั่งบ่เบื่อไว กินแต่ปลาดุกเรื่อยๆได้ก็บ่อยากเนาะเฮ้ยเนาะ
ป้อนเพิ่นแล้วนะหา แต่สิว่ามัวแต่กินบ่เห็นป้อนลูกจักเทื่อ เราปลูกอยู่นี่บ่ใหญ่ซ้ำผักสลัด เอามาบ่งอยู่นี่บ่ใหญ่ซ้ำมันเป็นหยัง
ยุบแล้วตำบักหุ่งก็สิบ่เบิด
เบิด
อิหยัง
ผักเกษตรตัวนี้
ผักเกษตรผักบุ้งเนาะในหนองเต็มพี่น้องเอ้ย มีครบ
โอ้ลมเย็นดีเว้ย กินเบิ่นบอกแม่ได้หลายเด้อ
อีหยังเฮ้อขอยเปิดเอ้ยขอยป้อนเรื่อยๆอยู่
อ๋อ
อืม เจ้าบ่เห็นเอง
บางคนก็เม้นมาว่า เรากินข้าวเสียงดังเนาะ มาลองก็กินปกติอยู่เด้อพี่น้อง มาดังเลย <laughs>
กินแซ่บเนาะ เอออู้
เห็นคอมเมนต์แต่เอิ้งนี่แหละ
ตายแล้วไก่ปัก
เม้นมาว่า <laughs> กินเสียงดังหลายเป็นตาขี้เดียดนะ ขี้เดียดจั่งใดข้อยแซ่บบ่แซ่บ <laughs> เดี๋ยวมันจะไปหาหน่อไม้ เพราะว่าฝนตกเด้
หน่อไม้ไผ่ไหม้บ่เหรอ
อ้าวฝนตกมาอันนี้สองมื้อ
อืม
เดี๋ยวมันก็เกิดได้หน่อไม้
อืม พอได้แกงหั้นแหละ แกงหน่อไม้ใหม่ใส่ผักขาเนาะพี่น้องโอ้ยแซ่บ จ้องข้อยหาไปแกงอยู่บ้านข้อยก็หาแถวหัวนาเรานี่แหละพี่น้อง
มันน้ำหน้าแซงเขาเลยมันดดไปเลย แต่ถ้าน้ำหน้าแซงขี้ดีก็มา แถมฝนมาตกใส่อีก หัวมันมันขนาดนั้นหัว ได้จักเดือนนะบ้าเดือน
โอ้ย ตั้งแต่ 2-3 เดือน 3 เดือน 4 เดือนแล้วมั้ง
กินปลา
เป็นปลาบ่ อิหยังบ่ใส่ข้าวหั่นบ่ เบิ่งแม่เอาให้ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็อยากกินอีดอกบัดนี้เอ้า
แดงอ่องตองเลย มันคือบ่เผ็ดปานใดเนาะ
แม่น แต่ว่าพริกมันบ่เผ็ดเด้นี่ ข้อยใส่บักหลายๆหนึ่ง
ปลาแก้ว
มันกระเพาะ
เบิดในปากบ่จัก
พอเราเข้าใจผิด เอ้า
กินแต่ข้าวมันติ
อิ่มแล้วเด้
เดี๋ยวพ่อแม่ปลาดุกสิหาย กินบ่ใส่ข้าว ใส่ข้าวนำเนาะ ใส่บ่ลูก เมื่อคืนนี่ มั่วขึ้นมาเพิ่นว่า หิวข้าวแม่เอ้ย หิวข้าว ม่ำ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 
หิวข้าวรอบดึก
ก็เลยกินนม กินเบื้อง เจ้ากินเบื้องขวาเนาะ ข้อยกินเบื้องซ้ายเนาะ นั่งก็นั่งนั่นเนาะ กรีดกันคักเนาะ
กินดอกจับปลา
แซ่บบ่ล่ะปลา
แซ่บหลาย เหลือแต่หัว
หัวก็บ่เหลือเนาะ เนี่ยเขาสิย่องเบิด
มันดีเนาะ บ่แม่น มันเป็นปลาดุกพันธุ์อยู่ แต่ว่ามันคือปลาธรรมชาตินี่เนาะเฮ้ยเนาะ เฮาซื้อปลาดุกพันธุ์กินหาคือจั่งว่าบ่ค่อยแซ่บปานนี้ เห็นบ่ จั่งบ่ค่อยสู้ซื้อ แซ่บคักเว้ยพี่น้อง
อิ่ม
เบิดเป็นถาดเนาะ ปลาดุกก็เบิดเป็นจาน บุบับบุบับ บ่แม่นซกมวยบ่เดียว
โอ้ เสียงเขียดฮ้อง กะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง กะขอบใจขอบคุณที่เบิ่งพวกเฮาจนจบคลิปเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สบายดี